แล้วอย่างในกรณีที่เราอยากจะครอบบุญครอบวิมานแผ่เมตตาเนี่ยค่ะ จะให้สำเร็จมากที่สุดน่ะ เราต้องขอบารมีหลวงปู่มาเหรอคะ
เราต้องนึกฮะ เราต้องนึกถึงท่าน ต้องอธิษฐานนะฮะต้องอธิษฐาน ต่อ รูปท่านนะจะเป็นรูปโลหะจะเป็นรูปภาพก็ได้ ขออาราธนาบารมีท่าน น้อมกำลังท่านไปเป็นประโยชน์
จำเป็นไหมคะว่าต้องฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานหลวงปู่ก่อนถึงจะทำให้การเข้าวิมานเนี่ยสำเร็จมากกว่าเนี่ยค่ะ
อืมจำเป็นอยู่แล้วต้องมีความเชื่ออยู่แล้วว่าท่านบารมีท่านมี
คือเชื่อในพลังงานของท่าน
ใช่เชื่อในเรื่องของโพธิสัตว์ไง โพธิสัตว์ก็คือผู้ที่ยังคล้องอยู่กับสัตว์นั่นแหละ ผู้ที่บารมียังยังยังไม่ได้รวมเหมือนพระเจ้า ยังเวียนว่ายตายเกิดเหมือนเราอยู่ เข้าใจไหม ท่านรอเป็นพุทธะ เวลาท่านตรัสรู้ท่านบารมีท่านรวม นั่นแหละตอนโน้นแหละ ตอนนี้ท่านยังไม่ได้รวม เพราะนั้นเอามาเป็นประโยชน์ได้ บัญชียังไม่ได้ปิด ธนาคารท่านยังไม่ได้ปิด ยังไม่ได้รวม ท่านยังกระจายอยู่กระจายรายได้ไปหาเราอยู่ เพราะนั้นเราสามารถจะน้อมไปที่ท่าน นำมาเป็นประโยชน์ได้
การเข้าวิมานต้องอาศัยบารมีหลวงปู่เท่านั้นเหรอคะ
โอ้โหเรามีแล้วว่ะ
หมายถึง
ชาตินี้เราเคยทำอะไรความดีสุดๆมีอะไรมั่งอ่ะ พอที่จะให้ใครเขาได้ไหม มีศีลทรัพย์อะไร พอมีไหมล่ะ นึกไปนึกมามันคงมีน้อยเลยกัน
หลวงตาพอจะอธิบายวิธีการเข้าวิมานแบบ เขาทำกันยังไงเนี่ยค่ะ
ตามองเห็นก็นึกถึงปู่ก็ครอบได้แล้ว ไม่จำเป็นเข้าใกล้ใครหรอก ไม่ต้องเป็นต้องให้หลวงตามาจับอะไรหรอกครับ ตาหูจมูกลิ้นกายเรากระทบเราก็นึกได้แล้วก็ทำได้แล้วครับ
แล้วตอนกำหนดคือต้องกำหนดภาพหลวงปู่ก่อนอย่างนี้เหรอคะ
กำหนดถึงท่านก่อนนะไม่รู้ว่าใครไม่เห็นเราเนี่ยโชคดีทุกคนแหละ ทำไมอ่ะ เราเห็นเราก็ครอบแล้วไง
หลวงตาคะการกำหนดเนี่ยมันมีนึกภาพหรือว่าการพูด
อะไรก็ได้กำหนดนั่นน่ะนึกนั่นแหละคือกำหนด นึกถึงท่านแล้วก็ นึกถึงมันก็มาอยู่แล้วพลังงานมาอยู่แล้ว พอเรานึกไม่มาได้ไงอ่ะ
แสดงว่าจะเป็นภาพหลวงปู่ครึ่งตัวเห็นแต่หน้า
อะไรก็ได้เห็นแต่หน้าท่านก็ได้เห็นเท้าท่านก็ได้
หรือ
มันจำเป็นตรงหน้าแล้ว
คือจุดจุดจุดสำคัญคือนึกให้นึกนึกถึงหลวงปู่แล้วก็เพ่งเอ้ยไม่ใช่เพ่งขออภัยนึกถึงคนที่เราจะครอบวิมาน
ใช่ ใช่นึกถึงสถานที่ที่เรา เราจะแผ่เราจะครอบเราจะเปลี่ยนอะไรพวกเนี้ย เราจะแผ่ แผ่เมตตาครอบวิมานปราบภูมิทั้งหลายอ่ะมันต้องนึกถึงท่านก่อน บางคนเขาไม่นึกถึงท่านอย่างเดียวหรอก นึกถึงหลวงพ่อแล้วก็ ขอท่านรวมบารมีพระโพธิสัตว์ทั้งหมดนะ มาที่ท่านแล้วก็มาที่เราด้วยนะ หนักเข้าไปอีก
แสดงว่าไม่มีวิธีไหนที่ผิดหรือถูก
ไม่มี มีแต่ น้อยหรือมากแค่นั้นเอง
แล้วอย่างถ้าบางคนในมุมมองที่เขามองเห็นวิมานนะคะว่าครอบวิมานหมายถึงเห็นวิมานเขาจะเห็นในลักษณะไหนคะ
เหมือนกับคนนั่งอยู่ในแก้วนั่งอยู่ในวิหาร นั่งอยู่ในศาลพระภูมิอย่างนั้นน่ะ ศาลพระภูมิก็คือโบสถ์วิหารนั่นแหละ ศาลพระภูมิที่เขาตั้งไปย่อมาย่อเล็กสุดแล้วล่ะ เขาก็จะนั่งอยู่ตรงข้างในนั่นแหละ ถ้าเห็นนะนะ
ครอบวิมานเนี่ยเขาสงสัยว่าครอบวิมานครอบให้ใครได้บ้างคะ
ไทยมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายวิญญาณก็ได้
วิญญาณก็ได้
ได้
ครอบวิมานคือการแผ่เมตตาไหมคะ
ใช่ แผ่เมตตาให้คนป่วยก็ได้ ให้สัตว์ก็ได้ ให้วิญญาณก็ได้
หลวงตาบอกว่าใครก็ทำได้ไม่ต้องให้หลวงตามาครอบ
ได้นึกถึงท่านก็ไปแล้วฮะ
อย่างถ้าสมมุติว่าเขามาให้หลวงตาครอบวิมานให้ สิ่งที่หลวงตาครอบให้เขาจะติดตัวเขาไปนานแค่ไหนคะ
ก็ไปเรื่อยๆแหละ
ไปเรื่อยๆ
ใช่
จนสิ้นอายุไข
ใช่
ครอบแค่ครั้งเดียวเนี่ยนะคะ
ใช่ ก็เหมือนกับเขานั่งอยู่ข้างในนั่นแหละ
นั่งอยู่ในโบสถ์วิหาร
ใช่
หมายถึงว่าสิ่งไม่ดีจะเข้ามาทำอะไรเราไม่ได้
ไม่ได้หรอกฮะยกเว้นจิตเราน้อมนึกไปหรือกรรมของเราเอง
อ๋อ
จิตเราไปไปทำนึกทำ หรือไปทำ
ค่ะ
ความดีกับความไม่ดีมันอยู่ด้วยกันนะฮะ
ค่ะ อย่างนี้เปรียบเทียบเหมือนหลวงตาสร้างห้องห้องหนึ่งที่ดีดีให้เราอยู่
หลวงปู่
อ่า หลวงปู่
ไม่ใช่หลวงตา
เสร็จปุ๊บเราเดินออกไปหาสิ่งไม่ดีเอง
ใช่จิตเราน้อมไปเอง มันไม่เกี่ยวกับความดี
แล้ว
เรานึกถึงความดีความไม่ดีก็หายไป
ค่ะ
สลับกันไปสลับกันมานะ มันก็อยู่นั่นนะ
อ่ะงั้นคิด
ดีไม่ดีมันก็อยู่ที่เราไง
คิดใหม่เหมือนเห็นภาพนั่งอยู่ในห้อง เปิดไฟก็เหมือนเราทำบุญสว่างไสว
ใช่
ปิดไฟปุ๊บมันก็มืด
ใช่
ดีไม่ดีก็สลับกันเหมือนนั่งอยู่แค่เนี้ย
ใช่
อยู่ที่เดิมตรงเนี้ย
ใช่
เป็นเพราะเรานึกเองอย่างนี้อะค่ะ
ใช่เรานึกไปไหนมันก็ไปนั่นน่ะ เรานึกไปฆ่าเขาเขาก็ไปแล้ว เรานึกไปแผลเขามันก็ไปแล้ว
ที่ที่หลวงตาบอกว่าให้เราเมตตากับทุกคน
ใช่
เจอใครเราก็ครอบให้หมด
ใช่
จะช่วยอะไรเราได้บ้างคะ
พอเมตตานะ ประมาณไม่ได้เนี่ย โลกมนุษย์โลกวิญญาณ ช่วยเหลือเกื้อกูล ให้ความสุข ให้ความสุขทั้งรูปและนาม
อ่ะอย่างหนูบอกหนูไม่เข้าใจอ่ะ
หนูไม่เข้าใจ
ให้ยังไงคะความสุข
ถ้าหนูอารมณ์ดีนะ คนอยู่ใกล้หนู มีอาการยังไง
ก็คงรู้สึกดี
ก็ถูกละถ้าอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดล่ะ
เขาก็คงไม่อยากอยู่ใกล้
ถูก แล้ววิญญาณจะมาไหมล่ะ
ก็คงไม่อยากมา
ใช่ ถ้าอารมณ์ดีแล้วแผ่ไปเรื่อยๆเนี่ย วิญญาณมนุษย์ทั้งหลายช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ในอนาคต เขามีความทุกข์ เวลาเขาใกล้เราเนี่ย มันก็มีความสุข
ค่ะ
มีความสุขมันก็ลืมความทุกข์นะ ถ้าห่างมันก็ จำได้แล้วถ้าอยู่ใกล้มันก็ไม่ จำไม่ได้ ตอนนั้นมันมีความสุขอยู่
สม
นั่นนะ ทีนี้ก็มันจะคิดถึงเรา ถ้าเราแผ่บ่อยๆ ไม่ว่าวิญญาณไม่ว่ามนุษย์ที่เราไปไปมามาเนี่ย ครูบาอาจารย์ที่ท่าน สร้างบารมีก็ท่านก็ใช้อย่างนี้แหละ แผ่ไปนั่นแหละ พออายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย คนทั่วไปก็หลั่งไหลวิญญาณหลั่งไหลมาที่ท่าน ท่านจะทำอะไรมันก็ง่าย
อืมค่ะ อย่างนี้เปรียบเทียบได้เหมือนหลวงตาไหมคะ
ก็เหมือนหลวงพ่อทั่วไปแหละ
อ่ะอย่างสมมติพวกหนูมาเห็นหลวงตาหนูรู้สึกอยากอยู่ใกล้ อยู่ใกล้แล้วมีความสุข
เอออยากจะควักเงินถวายอะไรพวกนี้แหละก็เหมือนก็เหมือนหลวงพ่อคูณเห็นไหม
โอ้โห ค่ะ
กรรมฐานท่านก็คือการแผ่เมตตาสวดมนต์แผ่เมตตาบริกรรมแล้วก็แผ่ไป ใช่ไหม
ค่ะ
แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุเนี่ย มันก็กระจายออกไปเรื่อยๆจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นหลายๆปีเนี่ยพอเขาเจอเรา เราไปเจอท่านล่ะเราก็ปรีเข้าไปนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ก็อย่างนั้นแหละอย่างเรานี่ผีเข้าผีออก
อ่า
<laughs> ทำมั่งไม่ทำมั่ง พอแก่มากับ กำลังไม่พอ
ค่ะ
ไม่พอถ้าทำซะตอนนี้เนี่ย ไม่ต้องอาศัยลูกหลานหรอกท่านบอก อาศัยวิญญาณนั่นแหละ มันจะช่วยเหลือเกื้อกูล อาศัยได้ยังไง
อ่า
วิญญาณมันก็ไปจากคน เข้าใจไหม วิญญาณมันไปจากคน คนตายเป็นผี แผ่ให้วิญญาณวิญญาณก็ไปกับมันมีญาติ มันดึงมาเอง ดึงมาพอเห็นเราเนี่ย ความทุกข์มันก็หายไปเข้าใจไหมคนนี่แหละ จริงไหมล่ะเออ อย่างเราไปหาครูบาอาจารย์ทั่วไปเนี่ย มันเป็นทุกข์มากอะไปให้ท่านช่วยเหลือ แค่คิดถึงท่านมันก็ สบายใจแล้วล่ะ ใช่ไหม เดินไปก็สบายใจไปถึงวัดไปกราบพระอะไร ระหว่างไปเนี่ยมันก็มีแต่ นึกถึงแต่ความดี เราไปเที่ยวล่ะ อ่าที่เราไปเที่ยวนะเราบันทึกอะไรอ่ะ บันทึกถึงความเพลิดเพลิน เผลอๆไม่ถูกกัน มีการกระทบกระทั่งกัน มั่ง มันก็มีสองอ่ะ มีความดีกับความเพลิดเพลิน แต่ถ้าไปวัดหรือไปอะไรก็มันมีทั้งบุญกับ ความเพลิดเพลินเหมือนกัน ต่างกันนะ เราภาวนาทุกวันเราสวดมนต์ทุกวันเนี่ย ไม่ใช่วันเดียวหรือปีสองปี มันจะเห็นผลนะเหมือนกับเราเรียนหนังสือ ใช้เวลาค่อนชีวิตนะ มันก็ใช้จนแก่ นะ สวดมนต์แผ่เมตตาไปเรื่อยๆนะ แล้วแก่มาใครดูแลเราอ่ะ ผีนะ ผีเต็มบ้านเลยฮะ จะอยู่กับคนหรืออยู่กับผีอะยุคนี้
อยู่กับผี
อ่าอยู่กับผีนึกอะไรมันก็ <laughs> มันไปมาอยู่แล้วมันไปไว เรานึกเนี่ยมันไปไวแล้ว
ผีไปโดนใจคนอีกครั้งหนึ่งนะ
ถูกแล้ว ไม่มีครูบาอาจารย์องค์ไหนท่านไม่ สอนเราให้ ทรงอารมณ์ให้ดีหรอก ใช้ใจตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ย หลวงตาว่าไม่กี่ปีหรอก เพราะตอนนี้ อายุขนาดนี้ มันก็อายุมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆแหละ อยากจะสบายตอนแก่ไหมล่ะ อยากสบายตอนแก่ก็สวดมนต์ไปฮะ แผ่บ่อยๆแล้วกัน เอาแค่ญาติเราเนี่ยก็เหลือกินแล้วล่ะแม่ชี ญาติเราไม่ใช่ญาติยุคปัจจุบันนี้ด้วยนะ ที่เราแผ่ บิดามารดาและหมู่ญาติทั้งหลาย ผู้มีพระคุณผู้เกี่ยวข้องเกี่ยวพันตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบันนะไม่ใช่คิดดูดิ มันกี่ภพกี่ชาติมาแล้ว ชาตินี้แม่ชีมีญาติเท่าไหร่อ่ะ อย่างน้อยๆก็เป็นร้อยอ่ะ ใช่ไหมชาติที่แล้วล่ะ ก็ไม่ต่ำกว่านี้แหละ พี่ป้านาอาริชาติต่อต่อต่อไปนู่นแหละ เออ บางบางคนมันตกในภูมิลำบากมันได้บุญกับแม่ชีทุกวันนะ เป็นญาติอะเอาแค่ญาตินี่ก็เหลือกินแล้วท่านบอก หลวงพ่อท่านว่า คนที่รู้จักท่านทุกวันเนี่ย ไม่ใช่ใครอะญาติท่านทั้งนั้นล่ะ เอ้า ทำไมจะไม่จริงอะ เราคิดว่าญาติเราชาติเนี้ย หลวงพ่อท่านสร้างบารมีมานานน่ะ แล้วใครไม่รู้จักท่านมั่งญาติท่านทั้งนั้นแหละ จริงไหมล่ะ ถ้าเราพิจารณาเป็นนะนะ มันก็จะเข้าใจแหละ อย่างแม่ชีปรารถนาเป็นพระเจ้าโพธิสัตว์เนี่ย แม่ชีแผ่ให้ญาติอย่างเดียวนี่ก็ กว่าจะตรัสรู้เป็นพระเจ้าก็ญาติทั้งนั้นแหละ
ไอ้คำว่าแผ่ให้ญาติเนี่ยเขาเขาใช้ศัพท์อะไรไหมคะหมายถึงญาติจ๋ามาสวดมนต์นะงี้เหรอ
เวลาก็แผ่ บิดามารดาหมู่ญาติทั้งหลาย นะ ผู้มีพระคุณผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพัน ในอดีตโน้นถึงปัจจุบันนี่แหละเวลาแผ่ หรือว่าไม่คิดเลย
ใครจะเอาบุญก็เอาไปอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ อย่างนั้นก็ได้แล้วแต่ เส้นผมบางภูเขานะพูดถึงว่าจริงๆแล้ว จริงๆมันไม่มีอะไรหรอก ครูบาอาจารย์ที่ท่าน ดังๆที่ท่านรู้เรื่องอะไรนะท่านกันเนี้ยนั่งสวดมนต์ภาวนาไปเนี่ย แผ่เมตตาไปเนี่ย อารมณ์มันก็ดีนะ ใช่ไหม แค่เราสวดชั่วโมงหนึ่งเราก็ดีอยู่แล้วล่ะพูดถึง เราก็ห่างจากความไม่ดีทั้งหมดเลยแหละ ถ้าเราสวดวันหนึ่งสี่ชั่วโมงมันก็ห่างได้สี่ชั่วโมงคิดดูดิ กี่วันกี่เดือนกี่ปีไปแก่ลงแก่ลงนะเราห่างไปเรื่อยๆอ่ะ นั่งอ่ะนะโมโพธายามพระเจ้าทั้งห้าพระองค์กลับเนี่ย ห้าพระองค์เนี่ย ไม่ไปไหนแล้วห้าพระองค์เนี่ยไม่ใช่ บริวารท่านอีกล่ะ หัวหน้าไปไหนลูกน้องก็ตามไปแหละ <laughs> ใช่ไหม เพราะนั้น นะโมพุทธายะเนี่ยคนในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่มีใครไม่กล่าวถึงอ่ะ ไม่มีอ่ะ <laughs> ใช่ไหมเอออย่างนั้นแหละ แต่เขาไม่รู้รายละเอียดหรอกจริงๆแล้วมันเป็นบารมีพระศรีนู่นนะ อีกองค์สุดท้ายยะนู่นนะ เพราะบารมียังไม่ได้รวม นอกนั้นรวมไปแล้วไปหมดแล้ว รวมเป็นแก้วไปแล้วหลวงปู่ท่านหลวงพ่อท่านบอกโอ้เอ็งรอพระศรีเลยพระศรีไปหน่อยนะ หมดภัทรกัปเนี่ยก็จะมีการล้างกัปทีนึง พระพุทธเจ้าห้าพระองค์อ่ะท่านจะมาอยู่นะฮะ
หลวงตาอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดมีคนมาสวดมนต์กับหลวงตาประมาณพันคนเนี่ย หลวงตาสามารถครอบวิมานให้ครั้งเดียวได้ทั่วหมดเลยไหมคะ
โอ้ถ้าหลวงปู่นึกถึงหลวงปู่นี่เราจะพันคนเลย ทั่วสามโลกก็ไปถึง ไม่ใช่เรานี่
มันต้องจดจ่อนานแค่ไหนไหมคะ หรือว่าแป๊บเดียวเนี่ยค่ะ
โอ้โหเสี้ยววินาทีนึง มองปั๊บไปแล้ว เราอยู่ตรงกลางใช่ไหม หลวงปู่อยู่ข้างข้างบนเลยไหม <laughs> ตาเราเห็นไปแล้วฟุบแล้ว ไวไหม ไม่ไวได้ไงเรา
มิน่าใครเจอเราถึงโชคดี
ถูก หลวงพ่อถ้าเองทำเป็นเนี่ยใครเห็นโชคดีวะ เองสามารถจะปรับให้เขาได้หมดแล้ว ผีคนไหนเจ้ากรรมเวรเกาะมาเราเราเห็นเราก็แผ่ไป เราเพียงกำหนดเฉยๆหลวงปู่หลวงพ่อท่านทำเอง อย่างเจ้ากรรมนายเวรท่านก็จะพูดเองอ่ะ ท่านก็จะทำเองให้เห็นภาพว่าในการที่เขา นั่นมายังไง เดี๋ยวก็ไปแล้วไม่อยู่
ท่านสามารถคุยกับเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิญญาณรู้เรื่อง เพราะว่าเป็นวิญญาณเหมือนกัน
โล โลฮะ แต่ต้องผ่านที่เรา ท่านทำเองไม่ได้ เข้าใจไหมในโลกของวิญญาณเนี่ย แม่ชีแม่ชีตายปั๊บเนี่ยแม่ชีไปขอวิญญาณขอไปอยู่วิมานไม่อยู่ไม่ได้ ต้องผ่านคน เข้าใจไหม ต้องผ่านมีรูปนาม แม่ชีมีแต่นามธรรมตายไปแล้วอ่ะไม่มีรูป ทำอะไรก็ไม่ได้บุญหรอกนอกจากจะผ่านคน เปลี่ยนอารมณ์ก็ไม่ได้อีก เพราะไม่มีรูปให้เปลี่ยน มีแต่นามธรรม ตอนนี้แม่ชียังไม่ตายเปลี่ยนได้อยู่ มีฤทธิ์ก็ทำได้อยู่แสดงฤทธิ์ได้อยู่ตอนนี้รูปนามเนี่ย ตายแล้วทำไม่ได้หรอกอารมณ์ไหนอารมณ์นั้นล่ะตายอ่ะ